สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิวี เช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 9 พฤษภาคมปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเช้า 8 กับ 1 9 กับ 2 8 0 8 1 8 2 8 6 8 9 9 1 9 2 9 3 9 6 9 8 9 7 9 8 นะ 2 9 1 9 8 2 6 9 8 6 8 2 8 1 1 8 9 8 8 9 1 9 9 1 2 8 8 2 เนาะจับคู่ไขว้เอานะ ต่อไปบ่าย 0 กับ 3 8 กับ 1 0 0 0 1 0 3 0 7 0 8 3 0 3 1 3 3 3 5 3 7 3 8 1 3 0 0 8 1 8 1 5 8 3 1 จับคู่ก็ 0 3 3 0 8 0 0 8 3 1 1 3 เนาะ เช้ากับบ่าย 8 กับ 1 มาเหมือนกันเนอะต่างกัน 9 กับ 2 0 กับ 3 นะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีเนอะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ใครจะลุ้น VIP ก็จับคู่ลุ้นนะ ใครจะลุ้น อย่าลืมเช้าลุ้นบ่ายบ่ายลุ้นเช้าเด้อ โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้หน่อยเด้อ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นมาอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะ ดูเป็นลาดเราไปก่อนเด้อเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ